ว้าว วิ่งมาราธอน800 เมตรชาย
เป็นไหนเพื่อนนะ ไม่เชื่อ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Audio Jungle. Audio Jungle.
ทิ้งเอาเด้อ ขอมาทีตอนติดเครื่องพอดีอ่ะขอไปศาลาเลยอ่ะขอดิ่งไปศาลาเลยอ่ะ
เปิดสอง
พี่เกดมียันใบหนึ่ง ฟาร์มให้ที่โอ่ง ยันสองใบที่เกต
เข้าเครื่องพี่เข้าเครื่อง
สวย
ฟาร์มเดี๋ยวรออะไรพานบนผมฟาร์มไปแค่กล่องเดียวนะ
เอาหนูอยู่
อยู่ติดเครื่องเลย
ต้องเชื่อไหม ไม่
ประคำสามาแล้วเนอะเอาไปต่อยได้นะอยู่หลังโอ่ง
เข้าเครื่อง
ฟาร์มก่อนดีกว่าจะ
ใช่พี่ผมฟาร์ม
มีมาคำสองอยู่
ใช่ฟาร์ม
ทูบอีกอันหนึ่งอยู่ในโอ่ง
เรายังข้ามได้ปะถ้าแบบสองเครื่อง
ได้ได้
ได้
ฆ่าอะไรก็ได้นะถ้าอยากฆ่าก็ฆ่าเลยนะเข้าใจ
ก็ได้
Nice.
เจ็ดตรวจแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ได้เดินตามมาเลยวะ หายาก่อนนะจ๊ะ
ประคำอีกอันหนึ่งหลังโอ่งนะ
ต่อแล้วต่อ
โอ่งเอาโอ่งฟาร์มหมดแล้วเดี๋ยวเอาประคำไปต่อย
20ต่อ
ยับยาบ้านใหญ่
โอเคพี่เดี๋ยวผมเปิดกล่องนี้ไปเอาครับ
พัด72กลับมา
โทษโทษโทษ
กูทำแอนิเมชันตอนเขาไอ้นั่นพอดีเลยเว้ย
เฮ้ยหัว
สติไม่น่าหมด
เฮ้ยไอ้เชี่ยหัว หัวแล้วบาไม่โดดด้วยอ่ะผมอ่ะ โอ้เกลียดมนต์ไม่ไหวแล้ว
เป็ด
กลับไปเครื่อง เดี๋ยวผมเปิดกล่องทำเครื่องใหม่ก็ได้
เฮ้ยเวน ใจเย็นพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มตีมัน
น้ำหน้าเชื่อมสองอันไหม สามอัน
โอ้โห เหี้ยสนุกว่ะ
ตะปูอยู่นี่ตะปูอยู่นี่
ผมมาทั่วมาแล้ว
เอาดิ
โดน
เออเดี๋ยวเปิดตะปูให้
ก่อนแล้ว เออก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้ว
มีอะไรวะ โอ้โหจะไปยัดไม่บอก เอ็นตี้โอ้โห
รับอันติ
ออกมาทางเดิมนิว โอ้ยโอ้ยอย่างนี้แย่
ก่อน
อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่
ก่อนก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้ว
กลับมาได้นะ
น้ำมีอยู่กลางอ่ะสามขวดอ่ะ
แต่ยันให้ละ
เอ้ยน้ำวิ่งน้ำวิ่งเลย เอามาปลาล่าง
ฟาร์มแทเดอร์กูสวดให้
ล่าง กองให้นะ
อุ้ยเสี่ยวแวบ มีน้ำใช่ปะกำลังออกไปเอานะ
มี
โอเค
วางแก
ว้าว วิ่งมาราธอน800เมตรชาย
เป็นมาเชื่อมปะ ไม่เชื่อ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย800เมตรชาย800เมตรชาย
น้ำรัวๆจะ
วู้ฮู้ วู้ฮู้
หมดแล้วน้ำอ่ะ
โอเค
มีกลัวมาให้กลัวมาให้กลัวมาให้
ไหนไหน
ที่เกตที่เกต
ได้800เมตรชาย
บล็อกวอล์กให้
หมดแล้ว
พักยาวเลยแล้วกัน
พัดไม่โดดได้ป่ะพัดไม่โดดได้ป่ะกูทำธรรมชาติให้
โดน
เฮ้ยยังไม่เก็บไม่เก็บ
ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยว่ะ
พัดอยู่ไหนพัดอยู่ไหน
โอ้อยู่บ้านเดี่ยวพี่ เอาอะไรเข้าคุณโอ่ง
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยยายา
ไอเออนี่เออพูดเลย
เฮ้ยอันตี
กูปวดปวดกูปวด เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันฟันมั่วนี่หว่าเลย
มาเกตก็ได้พี่เดี๋ยวไปยันให้
กดก่อนกดก่อนแล้วกดก่อนแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยเร็วๆไปยัน
กรอบไหมเนี่ยกรอบไหมเนี่ย
ก่อนไปแล้วก่อนไปแล้วก่อนไปแล้ว
สวย ทีมกูซ้ำโคตรดี
เฮ้อ
เหี้ยโคตรมันเลยว่ะ เหี้ย800 เมตรชาย
น้ำวิ่งแง้นแง้น
สัตว์แม่งน้ำสามขวดกูขึ้นมาเหี้ยโล่งที่ผายเลยไม่เหลือเหี้ยอะไร
พี่ ผมวิ่งออกเกตอะลงไปสะพานบนอะแล้วผมก็วิ่ง
ดีนะดีนะมาเพิ่ม
ผมวิ่งอยู่สองรอบเหี้ยโคตรมันเลย